สวัสดีมื้อเย็นๆอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้แอนทำเมนูง่ายๆค่ะ เป็นเมนูผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งแบบนี้นะคะ ก็ต้องตบพริกไปสัก สามสี่ เม็ดเพื่อเพิ่มความเผ็ดแซ่บค่ะ เวลาผัดเขาก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดแค่แป๊บๆก็เอาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าผักเขาจะได้กรอบหวานค่ะ เมนูแรกเสร็จแล้วไปทำเมนูต่อไปเลยกับหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำค่ะ ตำสามเกลอเสร็จแล้วก็มาหั่นหมูเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลย ใช้หมูส่วนที่ติดมันจะอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็นำสามเกลอที่เราตำนะคะ ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้แอนจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แอนตั้งความร้อนไว้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยี่สิบ นาที สิบ นาทีก็เอามากลับด้านค่ะ เมื่อหมูสุกทั่วดีแล้วก็นำมาตักใส่จานได้เลย หมูทอดกระเทียมพริกไทยวันนี้สีสันน่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะมาค่ะทุกคน